ได้เข้ามาไหม
อืม
ลาซูล่ะ
อืมอืม
แล้วยังไงไอ้มันหักได้ไงบาลูเมื่อวานผมมาเจอมันหักเมื่อวาน
อืมไม่รู้
บาลูไม่รู้
ไม่รู้
อ้าวแล้วผมไม่รู้ว่าใครทำผมคิดว่าบาลูทำหรือเปล่าลาซูทำหรือเปล่า หักเลยนะ
อืม
บาลูไม่ได้ทำพี่พี่แต่ว่าไม่ใช่บาลูกับลาซูนะลาซู
ดู เอาสุดดื้อ
ลาซูดื้อเหรอลาซูไม่ไม่เชื่อฟังบาลูเหรอ
อืม อืม
เฮ้ยบาลูนี่ก่อไฟแล้วเหรอ
ก็
แต่ว่าบาลูรู้จักวิธีการใช้งานของเตาหลุมอะหรือว่าเขารู้จักแล้วเราแค่เราแค่เป็นคนที่มาทำให้เหมือนคนป่าแค่นั้นเอง จะทนกว่าแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องฝนเรื่อง บาลู บาลูไม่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 ต้องเครียดผมคิดว่าอย่างเงี้ย น่า คือไม่ต้องรอแล้วบาลูไม่ต้อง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 ไปหาให้เขาแล้วเขาทำเขาหาเองแล้วก็ให้เราเขียนให้ โอเคไหมบาลู นี่ กราบสวัสดีครับผมสวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะวันนี้จะพาพี่ เอฟ ซี กลับไปหาบ้านคนป่าหรือว่าบ้านของบารูอีกครั้งหนึ่งซึ่งครั้งก่อนที่ผมมากับเล็กไม่เจอตัวของบารูหรือว่าซาลาซูทุกคนนะไม่รู้ว่าเขาไปไหนกัน แล้วก็ไม่มีร่องรอยการเข้ามาทำอะไรเลยก่อไฟก็ไม่ก่อ ต้นไม้ก็ไม่รดน้ำบริเวณหน้าบ้านค่อนข้างจะรก ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ผิดปกติเพราะว่าเมื่อก่อนผมมาผมเจอเขาประจำมาเร็วบ้างแล้วก็กลับไปก็มีร่องรอยการก่อไฟทิ้งไว้มีการกวาดบ้านทิ้งไว้ แต่ มาวันก่อนที่ผมมากับเล็กไม่เจออะไรเลยไม่เจอร่องรอยการใช้งานอะไรเลยไฟไม่ได้ก่อน้ำไม่ได้รดบ้านไม่ได้กวาด มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมคิดว่า ผิดปกติหรือเปล่าคนป่าเป็นอะไรไปหรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญผมไปเจอป้ายที่หักหน้าบ้าน ป้ายป้ายชื่อบ้านเขาที่ผมทำให้เขา หักได้ไง ใครทำหักหรือว่าเขาโมโหอะไรกันเขาทุบหักหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ผมอยากไปหาคำตอบแล้วอยากไปดูว่าบาลูอยู่หรือเปล่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คอยตามแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด V สอง ให้ผมด้วยทุกคนนะถ้าพร้อมแล้วเราไปเดินทางไปบ้านบาลูไปหาคนป่ากันไปดูไปเจรจาให้ดีว่าเป็นเพราะอะไรถึงทำป้ายหักทุกคนไป โอเคทุกคน ผมมาถึงแล้วแล้วผมก็เจอบาลูอยู่ไกลๆฝั่งนู้นเจอปะ ผมเจอตัวบาลูแล้วซึ่งผมยังข้องใจเรื่อง เรื่องป้ายชื่อบ้านอยู่ ว่ามันหักยังไงผมยังไม่เจอตัวเขาเพิ่งจะเจอวันนี้ โอเคเพราะฉะนั้นผมจะเข้าไปถามเขาตรงๆนะ ว่าเกิดจากอะไรกันแน่ที่ทำให้ป้ายชื่อบ้านหักทุกคน เนี่ยถ้าเห็นตอนนี้เขาไม่ได้ใส่เสื้อนะเขาถอดเสื้อไว้ตากไว้ทุกคนเจอปะ เสื้อเขาถอดตากไว้ตรงที่นั่งเก้าอี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาอยู่คนเดียว แล้วก็ เดินถึงป้ายชื่อบ้านมา แป๊บนึงนะ บาลู
อืม
บาลู เมื่อวานไม่ได้มาเหรอ เมื่อวานได้เข้ามาไหม
อืม
ลาซูล่ะ
อืมอืม
แล้วยังไงไอ้มันหักได้ไงบาลูเมื่อวานผมมาเจอมันหักเมื่อวาน
อืมไม่รู้
บาลูไม่รู้
ไม่ครับ
อ้าวแล้วผมไม่รู้ว่าใครทำผมคิดว่าบาลูทำหรือเปล่าลาซูทำหรือเปล่า หักเลยนะ
อืม
บาลูไม่ได้ทำพี่พี่แต่ว่าไม่ใช่บาลูกับลาซูนะลาซูทำหรือเปล่า
ดูทำไม่มา
ลาซูอยู่ทำไม่ได้มาเหรอ
อืม
แล้วผมเมื่อวานผมไม่เจอใครมาเลยลาซูไม่ว่างมาบาลูไม่ค่อยว่างมาเหรอ
อืม
เมื่อวานผมต้องมารดน้ำกวาดบ้านให้หมดเลยแล้วก็ทำเตาให้ด้วยเจอเตายัง
อืม ครับ
โอ้บาลูร้องไห้นะเมื่อกี้ผมแบบเสียใจที่
อืม
ยังไงอ่ะ
อืม
โอ้บาลูรดน้ำบาลูรดน้ำเสร็จแล้วเหรอ
เรา
คนบาลูรดน้ำเสร็จแล้วใช่ไหมถ้าเขามามันจะมีความชุ่มฉ่ำอย่างนี้ใช่ปะ
เออทำมา
เขารดน้ำใช่เมื่อวานผมมาทำกับเล็กเล็กมาทำกับผม
ครับ
ผมคิดว่าบาลูเป็นคนทำป้ายหักนะเนี่ย
อืมดูมามา
ผมมาโมโหมากเมื่อวานโมโหเลยแบบอยากจะด่าบาลูเลยอะถ้าบาลูทำหักอะนะ
ไม่ทำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรบาลู
มาดู มาดู ตีเราสู้ เราสู้ดื้อ
ลาซูดื้อเหรอลาซูไม่ไม่เชื่อฟังบาลูเหรอ
อืม อืม
เฮ้ยบาลูนี่ก่อไฟแล้วเหรอ
ก็
แต่ว่าบาลูรู้จักวิธีการใช้งานของเตาหลุมอะหรือว่าเขารู้จักแล้วเราแค่เราแค่เป็นคนที่มาทำให้เหมือนคนป่าแค่นั้นเอง
เออ
ผมลองให้พี่ผมขอปอบจับดูก่อนแป๊บนึงนะขอนั่งคุยคน บาลูขอนั่งคุยด้วยหน่อย
อืม อืม
ไปไหนบาลู
อืมทำ
ใจเย็นใจเย็น
อืม
มันยังมันมันหลุดต่อจะจะจะซ่อมเหรอ
อืม
อ๋อจะซ่อมอีกทีนี้ทุกคนมาดูจะเอาเชือกมันมันมันไม่อยู่พี่
อืม
มันไม่ได้ผมนี้จะทำมาให้ไหมอันเนี้ยใช่ป่ะมันเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้ขาดง่าย
อืม
จะทำมาให้ไหมจะเอาแบบไม้เอาแบบไม้ได้ป่ะไม้
อืม
เอาไม้ทุกคนบอกว่าเป็นแบบไม้ดีกว่า จะทนกว่าแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องฝนเรื่อง
อืม
บาลู บาลูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องเครียด
อืม
ผมคิดว่าอย่างเงี้ย
อืม
หน้าพังโดยที่เกิดจากเรื่องของสภาพอากาศฝนตกใส่ทำให้เกิดความชื้นนะทุกคนเนี่ยใช่ป่ะ เพราะว่าชิ้นส่วนพวกนี้มันโดนน้ำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ทุกคนนะแต่ถ้าน้ำเสียปุ๊บมันก็จะขาดง่ายผุง่ายทุกคน
อืม
อาจเป็นเพราะว่าอีกอย่างรอยเจาะน็อตนี่เจอไหมมันมีรอยเจาะที่ค่อนข้างจะทำให้เกิดรอยร้าว รอยร้าวทำให้มันฉีกออกได้ทุกคนใช่ป่ะเรารู้ไม่เป็นไรไม่ต้องโทษตัวเอง ไม่เรารู้ไม่ทำไม่เป็นไร
อืม
มันพังเองไม่มีใครทำ จะมัดเหรอ
อืม
มันไม่อยู่ที่บรรลุธรรมัดอะแล้วผมทำมาให้ใหม่ก็ได้ แต่อันเนี้ยบรรลุเก็บไว้ได้เก็บไว้เก็บไว้ได้ไม่ต้องทิ้งก็ได้โอเคเปล่า
อืมอืม
ไม่ต้องทิ้งเก็บไว้ก่อนมันมัดไม่ได้มันร้อนมันก็หลุดเหมือนเดิมดีวะมันก็หลุด
อืม
ไม่เป็นไรบรรลุไม่ทำผมก็สบายใจแล้วคิดว่าบรรลุเป็นคนทำให้ผมโมโหนะผมโมโหเลย
อืมทำแบบนี้
มานั่งนี่บรรลุนั่งนี่
อืม
นั่งคุยกันหน่อย เมื่อวานนี้ มาไม่เจอเป็นห่วงแย่หรือเปล่า หน้าอี้เหรอเพื่อนหน้าอี้เพื่อนอี้เป็นห่วง เนี่ยทุกคนถือว่าเป็นอุบัติเหตุแล้วกันนะที่มันเสียเองแล้วเราดูไม่อันนี้เก็บไว้ได้เก็บไว้ได้เก็บไว้ที่บ้านนี่ได้เอาไปทำก็ได้ไม่ต้องกลัว เป็นไงบ้างอันนี้ชอบป่ะชอบเตาป่ะ
ครับครับ
ใช้ง่ายขึ้นป่ะเป็นหลุมนะเราเอาไม้เนี่ยวางตรงเนี้ยไม้ก็ได้ ลาซูไม่คิดจะมามั้งเหรอ
ก็คือเรื่องคือ
ดื้อมากเลยลาซูอะ
คือตีตี
ทุกคนลาซูมันเป็นวัยที่กำลังแบบ
ตีแล้ว
ซนนะกำลังแบบเรียนรู้กำลังเป็นวัยรุ่นอ่ะ ซึ่ง
ไม่ไม่มาไม่มา
ไม่มา
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไม่มาเล่นกับเพื่อน เออผมก็อยากจะเจอลาซูมากทุกคนเพราะว่า ไม่ค่อยเจอแกเจอแต่บาลูมากกว่า ถึงผมไปหาแกที่ถ้ำผมก็อาจจะไม่เจอเพราะตามเพื่อนไปข้างนอกเนี่ยทุกคนใช่ป่ะเราเราบาลูลาซูไม่ค่อยอยู่ถ้ำใช่ป่ะ ซนไหม อืม อืม
อืม
อืมเราจะทำให้ใหม่จะทำแบบไม้ให้
อืมอืม
จะทำแบบไม้ลาบาลูทุกคนดีกว่า กินข้าวยัง ปากกาเหรอ ทำอะไรอะ บาลูมีอะไรทำบ้างทุกคน รู้ไปไหน แล้วเมจิกมันไปไหนแล้วทุกคน รู้ผมไม่เจอปากกาผมมันไปไหนวะ มาดูไม่อยู่อ่ะ มาดูไม่เจอ
อืม
มันหายไปเลยเหรอ
โอ้มาดูเกีย
มาดูได้เครียดเหรอ ผมรู้แต่ว่าผมหาปากกาไม่เจอ
โอ้
หายเปล่าหายไปไหนหรือเปล่า อ๋อเนี่ยเจอแล้วนี่นี่ อ๋อจะเขียนอ๋อเขียนใหม่เหรอเขียนแบบนี้เหรอ ทุกคนมาดู คือเขาไม่ได้อะเขาต้องแบบมีป้ายชื่อหน้าบ้านเหมือนตอนที่เคยมี เขาหาไม้ไผ่จะให้ผมเขียนชื่อมันเดิม เอาเป็นไม้ไผ่ที่เขาหาเอง เจอไหมบาลู ตัดไม้เลยเหรอ อ๋อ ดูตัดไม้เลยอะ ไงทีนี้ทุกคน ดูไปลากไม้ไผ่มาแล้วจะตัดใหม่แล้วพี่ นี่นะ ดูไม้อันใหม่อันใหญ่ด้วยทุกคน นี่กะว่าเอาป้ายชื่อให้แบบให้กลับมาให้ได้อะทุกคนไม่ยอมนะ แกไม่ยอมเด็ดขาดนะ บอลลูทำเหมือนเดิมเหรอ ถ้าวันนี้ผมมาแล้วบาลูเป็นคนทำพังนะผมโกรธบาลูแน่ทุกคนแต่ว่าบาลูไม่ได้ทำนะพี่นะ ก็สบายใจไปอย่างนึง รู้ผมช่วยไหม ยังไงต่อ วางบาดมือหน้าบาลู เขียนเหรอไหนมาดูดิมาดูจะเขียนยังไงมันมันจะโค้งอะดิ
ไม่ได้
ไม่เป็นไรเหรอ มาดูเขาเขียน มาดูจะฝึกเขียนไหมล่ะ ฮะ
ไป
มาดูถือกล้องให้หน่อย นี่มาดูดูนะ มันโค้งมากเลย นี่นี่คือนี่ นี่ลองเขียนไหม
มา ไม่สวย
ได้เปล่า
ไม่สวยสวย
นี่ ได้เปล่า ชอบไหม คนคือไม่ต้องรอแล้วมาดูไม่ต้อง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 ไปหาให้เขาแล้วเขาทำเขาหาเองแล้วก็ให้เราเขียนให้ โอเคไหมมาดู นี่ เอางี้ไหมไม่ต้องเป็นบ้านคนป่าบ้านบ้านคนป่าแล้วไม่ต้องเป็นเอาบาลูเลยไหมบ้านบาลูเลยไหม แต่ว่าเป็นคนป่าก็ดูดีอย่างนะมันก็เท่ดีนะเขาดู เป็นเอกลักษณ์ดีนะเป็นแบบว่าเป็นจุดเด่นดีอะ มีบ้าน คนป่านะ ทำอย่างนี้อย่างนี้ด้วย นี่ จากว่า นี่ เดี๋ยวบ้าชอบป่ะ นี่อันนี้บ้าน พูด
มา
บ้านคน
มาลู
คน ป่า มีปลา อืม อย่างเงี้ยเท่ๆหน่อยสวยๆ
อืม
นี
โอ้โอ้ช่วยช่วย
่ ใช่ป่ะ
ช่วย
แล้วก็บาลูนะ วงเล็บว่ามันเดิมเอามันเดิมว่ะ อืม
โอ้
สวยเปล่า
ลูลู
นี่บาลู บ้านคนป่าบาลูเฮ้ยลาซูลาซูด้วย ลาซูคนนึง นี่นะ
อืมลาซูใช่ใช่ลาซูลาซู
อยู่สองคนต้องมีลาซูด้วยนะ นี่ ลาซู
ลาซู
ใช่ใช่
ลาซู
นี่
ลาซู
บ้านคนป่าบาลูลาซู
ลาซู
ใช่ป่ะ
ลาซูไปไป
เอาเลยเหรอไม่มีตะปูมีเปล่า โยนให้กูเฉยเลย ว่าดูดิจะละพี่ คือเป็น <laughs> ความคิดของบาลูที่ไม่อยากรอนะ ไม่อยากรอไม่อยากเสียเวลาก็เลย หาไม้ไผ่มาให้ผมใช้อย่างนี้แทน สวยไหมพี่บาลูชอบป่ะ ไปแล้วไม่รอจะร้อนมากตะปูอ่ะ อันเดิมอยู่ไหนอันเดิมมีเปล่า มันมีแล้ว เดี๋ยวขอนแถวเนี้ย ลาซูบาลูเอ้ยบาลู เฮ้ย ฝนตกบาลู ไหน เอางี้เลยเหรอ โอ้ทุกคนดูความพยายามเขาไม่ก็ไม่มีความย่อท้อนะ
โอ้
เออนั่นนั่นนั่นผมไม่เอาความให้ทุกคนปัญหาเกิดแล้ว
โอ้
อ่ะ
โอ้ โอ้
ตอกได้เปล่ามันจะแตกเปล่าไม้อะบาลู
โอ้
ไหน บาลูให้ผมจับให้บาลูตอกเองดีกว่าเพราะความมั่นใจในมือของบาลู อ่ะ
จับจับ
ความมั่นใจมันมุ่งมุ่งมานะทุกคน โดนเข้าตานะ นาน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 
อืม
อ๋อตกแล้วบาลูเก็บมันมา บาลูตอกได้มันก็จะเข้าแล้วบาลูจับกันดิใจเย็นใจเย็นเขาให้ตอกอ่ะ อ่ะเอาไหม เอาไหมเอามา ค่อยๆตอกใจเย็นอย่าเพิ่งรีบปล่อยมันต้องจับไว้ก่อน อ่ะบาลูตอก ลองมือนะ วันนี้ได้ป่ะ นี่อย่างงี้ป่ะไม่ไม่สวยอย่างงี้ดีกว่า
มองไม่มองไม่
ลองมือนะลองบ้านะ
โอเคโอเค
แข็งแข็งแข็งแล้วค่อยตอก เอา นี่ป่ะมนมา ขอไม่เอามาเป็นไงลำบากเลยนะ เขาไหมเขาไหม
โอ้โอ้
ได้ป่ะ ก็คือไม้มันจะแข็งทุกคนตอกเข้ายากนะพี่พอเราต้องใช้ เทคนิคหน่อย อ๋อนี่เอาพื้นก่อนให้ไม้พารูไม้ไผ่ก่อนดิพี่จะแตกไหมเนี่ยบาลู มันแตกแล้ว รู้แล้ว อ๋อไงต่อตอก ไปมาดูเอาเข้าไป ประมาณไหนวันนี้อ่ะ อ๋อได้ป่ะเออสวยสวยสวย นี่มาเป็นที่มาผมว่า ความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นทุกคน บาลู บาลู นี่ สุดยอด คือเขาเป็นคนไม่อยู่นิ่งจริงนะเขามีความคิดใหม่ๆซึ่งเราคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับคนป่าที่บางคนไม่ได้อย่างนี้นะทุกคนบอกเลย ไม่รู้ว่า โอ้
โอ้
ลงต้นถั่วนะ
โอ้
อ่าได้ป่ะ พาไปเอาต้นถั่ววางไว้ให้มันเลื้อยอย่างนั้นแหละ เออ ได้ป่ะ เออเออ เป็นพาดเลื้อย ระวังหักนะบาลูต้นถั่วระวังหัก ต้นนี้ก็เลื้อยที่ที่เสาคนเดียวป่ะ ได้ป่ะบาลู กล้วยไม้ บาลูต้องเปลี่ยนที่อยู่ให้มันแล้วมั้ง ธรรมชาตินะ ใช่ป่ะ
อ่า
โอ้โหทุกคนทุกคน
对
ป้ายคนป่าบาลูคือเป็นป้ายใหม่ limited edition นะทุกคนซึ่งเพิ่งเสร็จหมาดๆเมื่อกี้เลยซึ่ง อาจเป็นป้ายเดียวในโลกก็ได้ที่เป็นอย่างนี้ สวยมากบาลูบ้านคนป่าบาลูข้างล่างคือลาซูเพื่อให้รู้ลาซูว่าอยู่กับบาลูนะ ใช่ป่ะพี่ โอเคบาลูสุดยอดมากเลยพี่
对对。
สวยป่ะ โอเคผมขอบาลูกับบาลูขอนั่งพักก่อนทุกคนแล้วก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายได้รู้ละได้รู้คำตอบละ ที่ใครทำป้ายหักยังไง สรุปแล้วไม่บาลูไม่ทำลาซูไม่ทำเป็นเพราะ เกิดจากการใช้งานแล้วก็สภาพอากาศที่โดนฝนอะไรเงี้ยมันก็จะผุพังได้แล้วก็รอยร้าวของการตอกตะปู นี่ก็ได้ใบใหม่กระทันหันเลยพี่บาลูแบบหัวดีมากทุกคนแค่รอปากกาจากผมแกก็สามารถ คิดชิ้นงานขึ้นมาได้เลยทุกคนโอเคบาลูขอบคุณมากนะ มาไปใหม่แล้วทุกคนนี่ สวยกว่าเดิมด้วยนะผมว่าสวยกว่าเดิมอีกดูธรรมชาติกลมกลืนมากขึ้นบาลูมานั่งพักกันบาลู รดน้ำเสร็จสวยมาก โอเค